ทำไมกันนะ ในบางครั้งเวลาที่เราเห็นเทคโนโลยีโบราณ บางทีเราก็อดคิดไม่ได้นะครับว่ามันอาจจะล้ำหน้าเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ในคลิปนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งในประเทศอินเดียครับที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางเนินเขาหินแกรนิตอันขรุขระในรัฐพิหาร ที่นั่นมีถ้ำอยู่กลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่าถ้ำบาราบา เป็นสถานที่ซึ่งเก็บงำความลับที่อาจจะเก่าแก่และลึกลับเกินกว่าที่ประวัติศาสตร์กระแสหลักจะยอมรับได้ ตามตำราเรียนส่วนใหญ่นะครับ นักประวัติศาสตร์เชื่อกันว่าถ้ำแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชราวๆศตวรรษที่สามก่อนคริสตกาลแต่พอเราไปดูของจริงนี่นะครับ มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลอยู่ครับ เพราะความแม่นยำในการสร้าง และก็การขัดพื้นผิวของถ้ำมันอยู่ในระดับที่ไม่น่าเชื่อ ซึ่งมันบ่งชี้ว่าต้นกำเนิดของมันนั้นอาจจะเก่าแก่กว่าสมัยพระเจ้าอโศกไปอีกหลายร้อยปี หรืออาจจะหลายพันปีเลยทีเดียว ถ้ำบาราบานั้นตั้งอยู่ในภูมิภาคที่ดูเงียบสงบโดดเด่นด้วยการเจาะห้องต่างๆ เข้าไปในเนินเขาหินแกรนิตทั้งลูก เนินเขาเหล่านี้มีรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์คล้ายกับหลังของวาฬยักษ์ที่กำลังโผล่ขึ้นมาจากพื้นผิวอย่างสง่างาม ภายในแนวหินรูปทรงหลังวาฬเป็นที่ตั้งของถ้ำหลักๆสี่แห่งได้แก่ถ้ำสุธามา ถ้ำโสมัตฤษี ถ้ำกรณีเจ้าปรา และถ้ำวิศวกรรมมา แต่ละถ้ำนั้นถูกเจาะแล้วก็วางตำแหน่งอย่างดิบดี เหมือนผ่านการวางแผนมาด้วยความตั้งใจ ทางเข้าถ้ำนั้นจะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูที่ชัดเจน พอเดินเข้าไปก็จะเจอเข้ากับทางเดินที่นำเราลึกเข้าไป สู่ใจกลางของหินแกรนิตเนื้อตัน ยังไม่หมดเท่านั้น ห่างออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนืออีกประมาณสองกิโลเมตรครึ่ง จะมีเนินเขาอีกลูกหนึ่งที่ชื่อว่านาคราชุนี ซึ่งก็จะมีถ้ำลักษณะเดียวกันอีกสามแห่ง คือถ้ำโพปิกา ถ้ำวาทิกา และถ้ำวาปิยากา ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีฝีมือการสร้างที่ยอดเยี่ยม และแม่นยำในระดับเดียวกันเป๊ะเลยทีเดียวครับ และเมื่อเราเดินทางไปถึงนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นได้เลยก็คือ ทางเข้าถ้ำที่ดูเรียบง่าย ถูกแกะสลักเข้าไปในเนื้อหินแกรนิตที่ดูเผินๆแล้วมันอาจจะมองข้ามไปได้ง่าย แต่ทว่าทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปข้างใน ภาพที่ปรากฏอยู่ข้างหน้านั้น มันช่างน่าทึ่งซะจนเรียกได้ว่าท้าทายความเข้าใจทางโบราณคดีของเราที่เคยเรียนมากันเลยทีเดียว ผนังถ้ำนั้นถูกขัดเงาจนมันวาบ สะท้อนแสงได้ราวกับกระจกเงา พื้นผิวของมันนั้นเรียบเนียนไร้ที่ติ ในระดับที่อาจจะเหนือกว่าขีดความสามารถทางอุตสาหกรรมในยุคปัจจุบันเราเสียอีก หินแกรนิตนั้นก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความแข็งแบบสุดๆ ขนาดช่างฝีมือในยุคปัจจุบันที่เพียบพร้อมไปด้วยเครื่องมือไฟฟ้าพลังงานสูง แล้วก็เครื่องจักรที่แม่นยำก็ยังถือว่ามันเป็นงานที่ท้าทายเอามากๆเลยทีเดียว แต่การขัดเงาที่ถ้ำบาราบาดีสิครับ มันทำได้ในระดับที่น่าทึ่งทั่วพื้นผิว แนวตั้งและแนวโค้ง ซึ่งมันยากที่จะหาคำอธิบายได้จริงๆ เมื่อนักวิจัยนั้นได้ลองนำเครื่องมือไปวิเคราะห์พื้นผิวภายในถ้ำสุธามา พวกเขาบันทึกค่าความขรุขระของพื้นผิวหรือที่เรียกทางเทคนิคว่าค่า อาร์ แซด ได้อย่างน่าทึ่งที่เพียง ศูนย์จุดสี่หกหก เท่านั้นครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะครับว่าตัวเลขนี้มันสุดยอดขนาดไหนลองเปรียบเทียบกับหินแกรนิตที่ขัดเงาด้วยกระบวนการอุตสาหกรรมในยุคของเราดูนะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วมันจะได้ค่าความขรุขระอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสี่เก้าสอง นั่นหมายความว่ายังไงครับมันหมายความว่าพื้นผิวหินแกรนิตในถ้ำบาราบาเนี่ยมันมีความเรียบเนียนมากกว่าการขัดหินแกรนิตที่ดีที่สุดที่เรานั้นสามารถทำได้ด้วยเครื่องจักรสมัยใหม่ในยุคปัจจุบันเราเสียอีกครับและมันก็ทำได้มากถึงประมาณยี่สิบเท่าเลยทีเดียวทีนี้ก็มีคำถามตามมาเลยใช่ไหมครับว่าแล้วคนโบราณน่ะเขาทำกันยังไงเขามีเทคนิคแบบไหนกันนะเหล่านักโบราณคดีกระแสหลักครับพวกเขาก็จะให้คำอธิบายว่าคนงานในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนั้นก็คงจะใช้เทคนิคการขัดถูแบบดั้งเดิมค่อยๆขัดไปเรื่อยๆอย่างขยันขันแข็งแต่ถ้าหากเรามาคิดดูดีๆแล้วนะครับคำอธิบายแบบนี้มันก็ดูจะง่ายเกินไปหน่อยไหมเมื่อเรานั้นต้องเจอกับความแม่นยำและขนาดที่มันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้เพราะในยุคเดียวกันนั้นนะครับมันไม่มีอารยธรรมอื่นใดเลยครับไม่ว่าจะในอินเดียหรือที่ไหนในโลกที่สามารถสร้างผลงานในระดับเดียวกันนี้ได้ซึ่งมันก็ทำให้เรานั้นต้องกลับมาตั้งคำถามถึงต้นกำเนิดที่แท้จริงของถ้ำเหล่านี้เลยทีเดียวห้องต่างๆภายในถ้ำนี้นะครับมันมีความสมมาตรที่สมบูรณ์แบบจนน่าขนลุกถึงขนาดที่ว่าถ้าเราผ่าครึ่งห้องแต่ละด้านมันก็จะเหมือนกับภาพสะท้อนในกระจกที่มันสะท้อนซึ่งกันและกันเลยทีเดียวและนี่อาจจะเป็นที่มาของชื่อบาราบาในภาษาอินดีที่มีความหมายว่าเท่ากันนั่นเองและเพื่อเห็นภาพความสุดยอดนี้นะครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมครับลองนึกถึงมาตรฐานการก่อสร้างในยุคปัจจุบันทุกวันนี้นี่นะครับการก่อสร้างถ้าเกิดว่ามันมีความคลาดเคลื่อนไปสักนิ้วเดียวหรือน้อยกว่านั้นหน่อยนะครับก็อาจจะยังถือว่าเป็นที่ยอมรับได้แม้แต่ในอาคารที่วิศวกรออกแบบมาเป็นอย่างดีก็ตามแต่ที่ถ้ำบาราบาค่าความเบี่ยงเบนจากความสมมาตรที่สมบูรณ์แบบนั้นมันมีแค่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้วหรือ สองจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับแหมเป็นระดับความแม่นยำที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีเครื่องมือที่มันล้ำสมัยจริงๆหรือไม่ก็หล่อออกมาจากบล็อกเลยนั่นแหละครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับภายในถ้ำก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่สมบูรณ์แบบมีมุม เก้าสิบ องศาที่คมกริบโดยไม่มีการบิดเบี้ยวให้เห็นเลยส่วนผนังแทนที่จะตั้งตรง เก้าสิบ องศาธรรมดาธรรมดากลับถูกทำให้เอียงอย่างจงใจและแม่นยำที่มุมประมาณ แปดสิบเจ็ด องศาซึ่งเป็นอะไรที่ทำได้ยากกว่าการสร้างกำแพงตรงๆเยอะเลยครับแม้แต่เพดานเองก็ยังเป็นซุ้มโค้งที่อยู่ตรงกลางอย่างสมบูรณ์แบบสร้างขึ้นด้วยความเที่ยงตรงทางคณิตศาสตร์จนวิศวกรในยุคปัจจุบันเองก็ยังคงต้องทึ่งเลยทีเดียวความสม่ำเสมอเหล่านี้มันยังลามไปถึงห้องต่างๆอีกด้วยนะครับตัวอย่างเช่นห้องกรณีเจ้าปลา กับห้องโคปิกา ก็มีขนาดและสัดส่วนเหมือนกันทุกประการ โดยเป็นไปตามอัตราส่วน สองต่อสาม อย่างชัดเจนคือความกว้าง สอง ส่วนต่อความยาว สาม ส่วน ซึ่งบ่งชี้ว่าเป็นการวางแผนอย่างจงใจ ที่มีรากฐานมาจากเรขาคณิตขั้นสูง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การคำนวณที่แม่นยำนี้ยังรวมไปถึงปริมาณของห้องอีกด้วย ซึ่งบางห้องนั้นก็เป็นทรงกระบอกหรือทรงกลม การจะสร้างรูปทรงแบบนี้ให้ได้เป๊ะๆ มันก็ยิ่งบ่งบอกถึงความรู้ในด้านเรขาคณิตขั้นสูง และการใช้ค่าคงที่อย่างพายได้อย่างแม่นยำ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เกิดขึ้นนานก่อนที่หลักการคณิตศาสตร์เหล่านี้ มันจะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการซะอีกครับ ข้อเท็จจริงเหล่านี้มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดตามมานะครับว่า ช่างฝีมือโบราณนั้นพวกเขาจะทุ่มเท ความพยายามมากมายขนาดนี้ เพียงเพื่อสร้างที่พักอาศัยธรรมดาธรรมดาหรือห้องสำหรับนั่งสมาธิเท่านั้นจริงๆหรอครับ หรือว่าไอ้ความแม่นยำที่ไม่ธรรมดาของถ้ำบาราบา มันกำลังบ่งบอก หรือมันอาจจะบอกใบ้ถึงจุดประสงค์ที่มันลึกซึ้งกว่านั้น ซึ่งมันอาจจะเป็นหลักการหรือว่าหน้าที่ในการใช้งานบางอย่างที่เราคนในยุคปัจจุบันเองนั้นก็อาจจะยังไม่เข้าใจอย่างท่องแท้ก็เป็นไปได้นะครับ นอกจากความแม่นยำทางเรขาคณิตแล้ว มันยังคงมีอีกชั้นหนึ่งของความลึกลับซ่อนอยู่ในถ้ำบาราบาครับ นั่นก็คือเรื่องของเสียง คุณสมบัติด้านเสียงของถ้ำแห่งนี้ ยิ่งทำให้เรื่องราวซับซ้อนขึ้นอีกครับ ห้องแต่ละห้องนั้นสามารถสร้างเสียงสะท้อนได้อย่างแม่นยำอย่างน่าทึ่ง เสียงจะก้องกังวานในลักษณะที่ทำให้การสวดมนต์หรือแม้แต่การทำเพลงเบาๆ มันก็กลายเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงสภาวะจิตใจ และแทบจะเรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องลี้ลับเลยทีเดียวครับ คุณสมบัติทางเสียงเหล่านี้มันก็บ่งชี้ถึงการออกแบบอย่างมีเป้าหมาย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจที่ซับซ้อนในเรื่องของการสั่นพ้องและวิศวกรรมเสียง ซึ่งตามมาตรฐานทั่วไปแล้วนี่นะครับ มันควรจะอยู่เหนือกว่าความสามารถของคนในยุคพระเจ้าอโศกไปมาก จากการศึกษาในยุคใหม่นะครับ ก็พบว่าห้องต่างๆในถ้ำนั้นจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับโพรงเสียงสะท้อน รูปทรงโค้งและสมมาตรของห้องบวกกับพื้นผิวหินแกรนิตที่เรียบและแข็งนั้นมันจะสะท้อนคลื่นเสียงในลักษณะที่ทำให้ความถี่บางอย่างนั้นคงที่อยู่ได้นานขึ้น และที่น่าทึ่งเลยก็คือ เสียงที่มีความถี่ต่ำสามารถก้องกังวานอยู่ภายในถ้ำเหล่านี้ได้นานถึง หกสิบสอง วินาทีครับ แล้วลองคิดดูสิครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าคนสมัยนั้นเขาไปภาวนาโอมในนั้นนานๆเลยครับ มันจะเป็นยังไงล่ะเนี่ย และเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะครับ มหาวิหารนอร์ทดามที่โด่งดังในปารีสครับ ก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของเสียงสะท้อนอย่างมาก วิหารแห่งนี้ครับสามารถสร้างเสียงสะท้อนก้องได้นานแค่ สิบถึงสิบสอง วินาทีเท่านั้นเองครับ การที่เสียงสั่นพ้องได้ยาวนานขนาดนี้เนี่ย มันก็บ่งบอกชัดเจนเลยครับว่าห้องเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการสนทนาแบบทั่วๆไปแน่นอน เพราะว่าคำพูดมันจะกลายเป็นเสียงอู้อี้จนฟังไม่รู้เรื่องในไม่กี่วินาทีนั่นเองครับ บางทีความสมบูรณ์แบบด้านเสียงนี้ มันอาจจะถูกใช้ไปเพื่อการบำบัดการทำสมาธิ หรือเพื่อจุดประสงค์ที่มันลึกซึ้งกว่านั้นก็เป็นไปได้ครับ อาจจะเป็นห้องคาราโอเกะหรือไม่ก็เป็นเพียงแค่ ห้องเย็นก็เป็นไปได้ ทีนี้ถ้าเราครับลองกลับมาดูที่หลักฐานที่จับต้องกันได้บ้างล่ะครับ สิ่งที่มันน่าสนใจเลยก็คือจารึกภายในถ้ำที่เชื่อกันว่าเป็นของพระเจ้าอโศกมันกลับดูหยาบและไม่เป็นมืออาชีพอย่างน่าประหลาดใจเลยครับ เมื่อเทียบกับสถาปัตยกรรมที่มันสุดยอดของตัวถ้ำความแตกต่างนี้มันก็บ่งชี้เห็นว่าจารึกพวกนี้อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาภายหลัง อาจจะโดยชาวมารยะที่มาค้นพบถ้ำนี้ แล้วก็อ้างสิทธิ์ว่าเป็นผลงานของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ของตนก็เป็นไปได้ ถึงแม้ว่านักประวัติศาสตร์กระแสหลักนั้นจะเชื่อว่าถ้ำบาราบาถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว โดยอ้างอิงจากจารึกที่พูดถึงพระเจ้าอโศกมหาราชนี่นะครับ แต่คำถามง่ายๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าชาวมารยะสามารถสร้างผลงานที่แม่นยำขนาดนั้นได้ แล้วทำไมกันล่ะ จารึกอ่ะมันถึงไม่แสดงงานฝีมือในระดับเดียวกันกับที่ความขัดเงา มันปรากฏอยู่ที่บนผนังล่ะครับ ช่างหินในยุคปัจจุบันเองก็บอกว่างานแบบนี้เนี่ยมันก็จะไม่สามารถทำให้เสร็จได้ภายในกรอบเวลา สิบสอง ปี ตามที่นักโบราณคดีสันนิษฐานเอาไว้ด้วยซ้ำครับ พวกเขาเชื่อว่าแค่การขัดเงาผนังนั้น มันก็อาจจะต้องใช้เวลาหลายสิบปี หรืออาจจะหลายร้อยปีเลยทีเดียวครับ ความไม่สอดคล้องกันนี้ มันก็ค่อนข้างจะบ่งบอกอะไรบางอย่างเราได้เป็นอย่างดีนะครับ มันเผยเห็นว่าชาวมารยะนั้นอาจจะเป็นผู้สืบทอดมรดกมากกว่าที่จะเป็นผู้สร้าง พวกเขาอาจจะบังเอิญไปเจอผลงานชิ้นเอกโบราณเหล่านี้เข้า แล้วก็ตกตะลึงในความซับซ้อนที่อธิบายไม่ได้ แล้วก็จารึกลักษณะของตัวเองลงไป เพื่อแสดงความเคารพหรือเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการปกครองของตัวเอง มันเป็นไปได้ไหมครับว่าถ้ำบาราบานั้นอาจจะเป็นสิ่งที่หลงเหลืออยู่ของอารยธรรมโบราณระดับโลกที่สาบสูญไป เป็นอารยธรรมที่มีเทคโนโลยีก้าวล้ำ แต่สุดท้ายก็ถูกลบหายไปจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือความวุ่นวายบางอย่าง แล้วเทคโนโลยีแบบไหนกันนะ ที่มันอาจจะใช้ในการก่อสร้างได้ พื้นผิวที่เหมือนกับกระจกนั้นมันอาจจะมาจากการขัดด้วยสารที่ถูกขัดถูด้วยความเร็วสูง บางรูปแบบเทคนิคคลื่นเสียงอัลตราโซนิก หรือแม้แต่วิธีการขัดเงาด้วยสารเคมีที่สูญหายไปจากประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นไปได้ ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่มีหลักฐานทางโบราณคดี โดยตรงเกี่ยวกับเทคโนโลยีดังกล่าวก็ตามนะครับ แต่ปริศนาที่มันยังคงค้างคาใจเกี่ยวกับความมันวาวของถ้ำบาราบา มันก็ได้สนับสนุนความเป็นไปได้ของเครื่องมือหรือเทคนิคที่ถูกลืมเลือนไปอย่างยิ่งเลยทีเดียว ในอีกแง่หนึ่งนะครับถ้ำบาราบานั้นก็เปรียบเสมือนกับไข่ทางสถาปัตยกรรมขนาดยักษ์ที่ดูภายนอกแล้วก็เรียบง่าย แต่ภายในนั้นกลับซับซ้อน ซ่อนพื้นที่รูปทรงไข่และโค้งมนที่สมบูรณ์แบบเอาไว้ และเราก็ไม่สามารถที่จะมองข้ามทางเข้าที่ซับซ้อนของถ้ำโสมัตฤาษีไปได้เลยครับ ซึ่งตัวมันเองนั้นก็เป็นผลงานทางศิลปะชิ้นเอกเลยทีเดียว ทางเข้านี้ถูกแกะสลักเพื่อลอกเลียนแบบด้านหน้าของกระท่อมไม้ โดดเด่นด้วยซุ้มโค้งที่เรียกว่าซุ้มจันทรสาราพร้อมด้วยรูปช้างแกะสลักนูนต่ำที่กำลังเดินมุ่งหน้าไปยังสถูปประตูทางเข้าที่สวยงามนี้ซึ่งเป็นส่วนตกแต่งภายนอกเพียงแห่งเดียวที่พบได้ในหมู่ถ้ำบาราบามันก็ได้แสดงให้เห็นว่าช่างฝีมือชาวมารยะที่มาตกแต่งที่หลังมีความชำนาญในการแกะสลักอย่างละเอียดไม่แพ้กันเลยทีเดียวแต่การออกแบบดั้งเดิมจริงๆของทางเข้าประตูนี้คือรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูที่เป็นเอกลักษณ์ครับและที่น่าแปลกเลยก็คือรูปทรงแบบนี้นี้ก็สามารถพบได้ทั่วโลกเลยในสิ่งก่อสร้างหินขนาดใหญ่ในยุคโบราณที่ก้าวล้ำไม่ว่าจะเป็นในอียิปต์หรือเปรูที่อยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตรความคล้ายคลึงกันข้ามทวีปแบบนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจว่าหรือนี่จะเป็นภาษาทางสถาปัตยกรรมร่วมกันของอารยธรรมที่สาบสูญไปแล้วหรือเปล่านะและที่น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยก็คือความขัดเงาที่ไม่มีใครเทียบได้ภายในถ้ำผิวหินแกรนิตที่เหมือนกับกระจกมันสะท้อนเทคนิคการขัดเงาที่พบได้ในเซราเปอุมแห่งซัคคาราในอียิปต์อย่างน่าทึ่งโลงหินแกรนิตขนาดมหึมาในเซราเปอุมแสดงให้เห็นถึงความเรียบเนียนและความแม่นยำที่แทบจะเหมือนกันทุกประการที่ถ้ำในบาราบาเลยครับทั้งสองสถานที่นี้ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิธีการประวัติศาสตร์แบบเดิมๆซึ่งมันก็ชี้เห็นถึงความเป็นไปได้ว่าผู้สร้างที่บาราบาและเซราเปอุมนั้นอาจจะใช้เทคโนโลยีร่วมกันหรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมขั้นสูงเดียวกันที่สูญหายไปตามกาลเวลาก็เป็นไปได้ประวัติศาสตร์กระแสหลักเชื่อว่าถ้ำเหล่านี้เป็นฝีมือของชาวมารยะที่อาจจะได้รับความช่วยเหลือจากช่างหินชาวเปอร์เซียแต่หลายอย่างนั้นมันก็ดูผิดแผกแหวกแนวผิดที่ผิดทางสำหรับยุคสมัยของมันจนทำให้เกิดเป็นทฤษฎีทางเลือกขึ้นมาครับว่าเทคโนโลยีระดับนี้มันโผล่ขึ้นมาอย่างกระทันหันแล้วสูญหายไปได้อย่างไรมันไม่มีร่องรอยของวิวัฒนาการจากเครื่องมือหินขัดเล็กๆไปสู่ถ้ำเงาอันยิ่งใหญ่เหล่านี้เลยมันเหมือนกับว่าเทคนิคที่บาราบามันเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบโดดเดี่ยวไม่มีที่มาที่ไปซะอย่างนั้นนะครับแนวคิดที่น่าสนใจเลยก็คือบาราบานั้นอาจจะเป็นร่องรอยของอารยธรรมที่สาบสูญก็เป็นไปได้ครับผู้คนที่เชื่อในแนวคิดนี้ก็เสนอว่าผู้สร้างถ้ำนั้นอาจจะมีเครื่องมือหรือวิธีการที่เหนือกว่าสิ่วเหล็กธรรมดาธรรมดาที่นักโบราณคดีสันนิษฐานเอาไว้มากนักแม้ว่าแนวคิดแบบนี้เนี่ยมันจะยังพิสูจน์ไม่ได้ก็ตามแต่ความสมบูรณ์แบบที่น่าขนลุกของถ้ำบาราบามันก็ทำให้แนวคิดเหล่านี้น่าดึงดูดใจและที่สำคัญความขัดเงาในระดับนี้มันไม่เคยมีใครทำซ้ำได้อีกเลยในสถาปัตยกรรมอินเดียยุคหลังๆซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามว่าทำไม ตลอดหลายพันปีที่ผ่านมาถึงไม่มีใครทำซ้ำความสำเร็จนี้ได้อีกล่ะหรือว่าคนที่ซ้ำซ้ำนี้ได้อาจจะเป็นเพื่อนบ้านประเทศข้างเคียงเราก็เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมอย่างไรก็ตามครับไม่มีทฤษฎีไหนเลยที่ลดทอนความสำเร็จของช่างฝีมือโบราณนะครับตรงกันข้ามเลยมันกลับยิ่งตอกย้ำว่าผู้สร้างสถาปัตยกรรมเหล่านั้นเนี่ยมีความก้าวหน้าเพียงใดครับไม่ว่าจะด้วยทักษะที่ไม่ธรรมดาหรือเทคโนโลยีบางอย่างที่ถูกลบเลือนไปข้อเท็จจริงก็คือมนุษย์ครับเมื่อกว่า สองพัน ปีก่อนนั้นได้สร้างบางสิ่งที่บาราบาซึ่งมันยังคงทำให้เราอ่ะได้ทึ่งจนถึงทุกวันนี้ถ้ำเหล่านี้ครับมันทำให้เราอ่ะต้องกลับมาพิจารณาขีดจำกัดทางเทคนิคของสังคมโบราณใหม่อีกครั้งนะครับและมันอาจจะบอกไปในในครับว่าบางทีเนี่ยอินเดียโบราณที่เรารู้จักกันในด้านจิตวิญญาณและวรรณกรรมก็อาจจะซ่อนความลับของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับสูงที่รอการยอมรับอยู่ก็เป็นไปได้